สวัสดีครับ ผม Woody นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู gameplay ช่องเขากันบ้างนะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ เริ่มเกมมานะครับ สิ่งที่เราควรทำเป็นอย่างแรกนะครับ คือวิ่งตามเพื่อนครับ อ้าววิ่งครับวิ่ง เดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้นะครับ ผมก็ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อันนี้กระสุน เอ วัน หรือหนังยางครับเนี่ย ยิงไม่เข้าเลย อยู่บนหัวตูเลยนี่หว่า
Enemy detected.
อยู่ไปก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวเราอ้อมกันดีกว่าครับ อ้อมแบบอ้อมยาวๆไปเลยนะครับ
Enemy detected.
โอ้โห ทุกคนได้ยินเหมือนผมใช่ไหมครับ เสียงเท้าลืมเลย พี่ชายแกผมแบบนี้ก็หัวแตกสิครับผม
Attack!
Enemy detected. Understood.
ถ้าเขาไม่ออกมาเราก็คงต้องดันไปแล้วล่ะครับเดี๋ยวเราดันกันดีกว่าครับ ยิงไม่โดนงงกับตัวเองจริงครับเนี่ยช็อตนี้ พี่คนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูของกันนะครับ พี่คนนี้เลยเป็นด้านหน้าของเซตสี่นะครับแล้วก็ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับ แต่งดีเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูพี่เสื้อดำกันบ้างนะครับ พี่คนนี้กันนะครับเล่นในด้านของเซตสี่แล้วก็ปืนฟอร์ ค่อนข้างแต่งดีเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูพี่คนนี้กันบ้างนะครับพี่คนนี้นะครับเล่นในด้านของเซตสามกับปืนสายขาว เดี๋ยวเรามาดูของข้างในกัน พี่ชายคนนี้พิมพ์มาแบบนี้ผมสะดุ้งเลยครับ ผมก็เลยไปดูที่ศพ และนี่คือสิ่งที่ผมเจอ ปรากฏว่าพี่ชายแกยิงจริงๆครับ ผมก็เลย drop ของให้พี่แก ผมคิดว่าเรื่องคงจะจบ แต่ครับแต่เดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์นี้กันต่อ
Thanks.
ล่าสุดพี่แกจะเผาผมแล้วครับ รู้สึกว่าตี้ที่สามน่าจะมาแล้วครับ เพื่อนเราตาย อย่างนี้ก็ซวยสิครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในเมื่อเพื่อนพี่แกหนีแบบนี้ จะรออะไรล่ะครับ ก็เก็บของแล้วเพ่นสิครับ เดี๋ยวเรามาเก็บของกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูของพี่แกคนนี้นะครับ พี่คนนี้นะครับเป็นบรรณาของเซตสี่แต่ดูปืนที่พี่แกมีสิครับ โอ้พระเจ้า
Like a rodeo, ride like a rodeo, baby. I wanna feel your body on top of mine. Right now, we ain't gon' waste no time, baby. Like a Harley in the wind, got you bringing to your friends away. Like a rodeo,
เดี๋ยวเราหนีกันดีกว่าครับ วิ่งให้ไวเลยครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวเพื่อนพี่แกจะมาทวงของครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานตานี้กันครับ ตานี้นะครับออกไปสองแสนครับ อิ่มๆกันเลยทีเดียว